ห่วงผีเสื้อนั่นเองนะครับ วิธีง่ายๆใช้มือขวากำเส้นเชือกเอาไว้นะครับ หลังจากกำแบบนี้แล้วเนี่ย เรามือซ้ายเนี่ยขมวดเชือกรอบมือขวากำไว้นะลักษณะนี้ เห็นไหมอันนี้เชือกหลักอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะครับ แหงนหรือหงายมือขวาขึ้น ใช้เชือกที่อยู่หลังมือเนี่ยสอดไปยังเส้นหลัก นะครับสอด ขึ้นมาแบบนี้ เส้นหลักก็จะอยู่ตรงแบบนี้ นะหลังจากนั้นก็ จะได้ลักษณะนี้ แล้วมือซ้ายเนี่ยนำ ห่วง ที่อยู่หลังมือขวาเนี่ย ดึงขึ้นมาข้างบนสอดเข้าไปยัง หูที่มือขวา เพื่อสร้างห่วงผีเสื้อนั่นเอง หลังนั้นจัดเข้าที่ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ห่วงผีเสื้อ กับเชือกในแนวดิ่ง รวดเร็ว และ ประโยชน์มากมาย ปมคงที่ มั่นคงปลอดภัย ห่วงผีเสื้อ กับเชือกในแนวดิ่ง ขอบคุณที่รับชม